สามตัวผู้ก็เลยติดไปสอง อยากจะกินต้ม
ยามไปไหน
ตัว
ไม่รู้
ดูมันตัวเมียขาวตัวไหม มันจะขายอยู่ตัวนึง
ตัวนี้เดียวพอ
เพื่อนแม่ง สาม
สองตัวอะไรมีอยู่ตัวเดียว
แต่มีข้าว มีขายมีหมด
มีไก่มัน ขายไปแล้ว
เดี๋ยวก็หนังถลกสิมึงถูอย่างเงี้ย วันจันทร์แม่งทิ้งงานให้กูบานเลย มึงตั้งไปไหนวะ
มาแลกกัน
ไม่บอก
ไม่ทำ
ก็โดนทำไมหนูใส่จนไม่มีที่อะไรเหลือแล้ว ซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วเหรอพี่
ยัง
เมื่อไหร่ซื้ออะ
อืมไม่ซื้อ
คนที่มาที่ไหนโลโล
อย่าเรียกโล